สวัสดีครับ ผมน้าใหม่ลงทุ่ง วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม ไปเยี่ยมชมพื้นที่ในการปลูกอ้อย ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของประเทศไทย ในเขตพื้นที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีครับ เราลองไปดูกันว่า ในเขตพื้นที่นั้นเขาทำอย่างไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านคะเคยนับไหมคะว่ากออ้อยกอหนึ่งมีกี่ลำ แต่ของเรานับแล้วนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ลำต่อหนึ่งกอ เป็นผลลัพธ์ของแร่ภูเขาไฟนะคะ คือแร่เลดลาวา กิ่งทองกับไทม์สปีก เราให้ทางรากอาหารเสริมทางรากและฉีดฮอร์โมนทางใบ อันนี้คือเป็นอ้อยที่ตัดพันธุ์แล้วเมื่อเดือนพฤษภาแล้วเรามาฝังปุ๋ยเดือนสิงหาทำให้อ้อยมันแตกกอและยาวไวก็คือว่าผลลัพธ์ของแร่ภูเขาไฟที่เราฝังไปแล้วทำให้เราได้มีอ้อยยาวแล้วก็น้ำหนักดี แต่กอดีตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรไหมคะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจแร่ภูเขาไฟเลดลาวา กิ่งทองไทม์สปีก สนใจก็โทรมาหาเราได้นะคะ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า สาม สาม สอง สี่ จะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะคะ ถ้าอยากได้อ้อยน้ำหนักดี มีความหวานดีแต่กอดี โทรหาเราได้เลยนะคะ